เห็นอะไรไหมข้างล่าง มองไม่เห็นอะไรเลยเหรอ โอ้ ถึงแล้วครับพิชิตยอดดอยภูทับเบิก ฮะเอาทำไมเขามารับปริญญาสูงยังวะ เอาอ้วนไปไหน
18 องศา
อ้วนไปไหน ตอนนี้18 องศาเหรอ อ้วนขึ้นไปทำไมอ่ะ ถ่ายรูปกับเด็กนี่ต้องเสีย20ครับ20เด็กบอก ไหนได้เท่าไหร่ละ ได้กี่บาทละ100
140
140โอ้แล้วอีกคนไหนอีกคนได้เท่าไหร่ละ
ได้
140 บาท
ได้20ค่ะ
ได้20ค่ะ ตัวเล็กๆได้เท่าไหร่ละ
20 20
20 <laughs> น่ารักมากเลย
20
วันไม่ไปโรงเรียนเหรอวันนี้วันเสาร์อ๋อวันเสาร์จ้า
วันเสาร์ไม่ดี
ฮะ
วันเสาร์ไม่ไป
วันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์ไม่ไป
ไม่ไปค่ะเรียนอยู่ที่ไหนจ๊ะ
เรียนอยู่ที่หมู่บ้านนะคะ ที่ดี
หมู่บ้านทับเบิกอยู่ทางไหนลองชี้ดูสิ
ตรงนี้ค่ะ
ไกลไหม
ตรงนี้แล้วไม่ไกลค่ะ
จากตรงนี้ไปไม่ไกลเนาะ
ไปโลนึงก็ถึงเอาตังค์แล้วเก๋จะให้
ไปโลนึงก็ถึง ฮะ
แล้วเก๋จะให้
อ๋อแล้วแต่จะให้จ้า
พี่เขาโทรมาเหรอ
ฮะ
พี่เขาโทรมาเหรอ
ใช่จ้า
เรียนมา
<laughs> ไหนตัวเองมีโทรศัพท์ไหม
อยู่กับแม่ค่ะ
อยู่กับแม่อ๋อ ฮะ เดี๋ยวให้ <laughs> เดี๋ยวจะแจกให้ วันหนึ่งได้เท่าไหร่
แล้ว
วันหนึ่งได้เท่าไหร่
ขีด
20 <laughs> ได้เยอะกว่านั้นอยู่ <laughs> น่ารักมาก
แล้วแต่จะให้
แล้วแต่จะให้อ๋อใครเป็นคนสอนเนี่ย
แม่
แม่แล้วแต่จะให้
ไม่ใช่ค่ะหนูสอนเองค่ะ
จ้า เอาเงินไปให้ใครเวลาได้เงินแล้วเอาไปให้ใคร
เอาไปให้แม่
ให้แม่ โอ้น่ารักมากน่ารักมาก เอาให้น้องด้วยให้น้องได้20
20
จ้ะ20ขอบคุณค่ะไปถ่ายรูปคู่กับน้องหน่อยไปยืนถ่ายกับน้องหน่อยเดี๋ยวตรงนี้แหละ
ไม่มีไงนู้นแล้ว
ถ่ายแล้วพ่อจะถ่ายให้เสียตังค์แล้วไหมฟิล์มไปยืนฟิล์มไปยืนด้วยคนละข้างกับน้อง เสียตังค์แล้วไหม
หนูจะยืน
อ่ะ
เราจะยืนเหรอ
นั่นแหละหนูจะยืนเอาเขาจะยืนเขายืนได้ ยืนใกล้ๆน้อง หนึ่งสองสามเอ้าถอดหมวกซะแล้วเอ้าหนึ่งสองน่ารักมากเลย <laughs> อ้วนเอาหมวกน้องไปเลยน้องเอาให้แล้ว <laughs> น่ารักมาก วิ่งผ่านมาทับเราครับนี่ บรรยากาศนี่แบบสุดๆเลยอ่ะ ตอนนี้ ลมโอ้โหหนาว หนาว อะ นี่พอเมฆพัดผ่านไป เริ่มจะเห็นข้างล่างแล้ว โอ้เมฆมันผ่านมานี่เองก้อนเมฆมันผ่านมาครับนี่ มันชนเราเมื่อกี้เนี่ยก้อนเมฆก้อนนี้ ทีนี้ก็จะเปิดฟ้าลงไปเห็นข้างล่างครับ เราอยู่เหนือระดับก้อนเมฆนะครับตอนนี้ เพราะว่าเรา น่าจะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล เยอะเลยทีเดียวเราคงจำไม่ได้ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็น หลายฟุตนะ อันนั้นลมเก่า คือลมเก่า ใช่ ตอนกลางคืนนี่มองลงไปจะเป็นดาวเพียงดินก็คือเห็นเป็นดาวระยิบระยับอยู่ตามพื้นดิน นะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นเลย เป็นยังไงบ้างอ้วนไม่ได้มานานแค่ไหนละ มีเสี้ยนเต็มหน้าเลย
เป็นงั้น แล้วหมอกมาหรอ
เป็นยังไงบ้างคุณอ้วน ฮะ
ไหน
หนาว หนาวกว่าอยู่บ้านไหม
ตามไปอยู่บ้าน
เปิดแอร์ก็เหมือนเดิมอ่ะนะ
พ่ออย่าเอาอย่างนี้ผม
กี่ชิยี่ชิ นับตังค์เฉยเลยนับตังค์ได้ไหม มาเลยใครจะถ่ายรูปมาเลยจ้า นี่ได้แล้วบางนี้6 ขีด <laughs> เดินเข้าไปถามเสีย20นะ <laughs> 20 20จ้า
ตอนพี่ภูก็ดึงควันออกปาก
อันนี้ก็เกือบจะควันออกปากแล้วนี่
ถ้าสูดเข้าไปแล้ว
โอ้มาอีกแล้วหนึ่งก้อนครับ มันพัดมาอีกแล้วหนึ่งก้อนเมฆ ก็จะมีก้อนเมฆอยู่อย่างเงี้ย ทั้งวันเลยนี่มาอีกแล้ว
ใช่พี่ท๊อปแท๊ปนะครับ
ครับผม <laughs> มาจากไหนกันเนี่ย
ลพบุรีครับ
อู้ มาจากลพบุรีมาทางไหน
มา เนี่ยเพชรบูรณ์เนี่ยขึ้นมาเพชรบูรณ์
อ๋อ ออกทริปกันโอ้สนุกเลย
ออกมากันเอง
เก่งมากเลยมอเตอร์ไซค์รุ่นนั้นอะ อะไรนะ C70 อ่ะอ๋อขึ้นมาบนนี้ได้นะ สุดยอดเลย ครับผมจะไปไหนต่อครับนี่
ขึ้นไปข้างบน
มันมีที่ไหนเที่ยวอีกข้างบนอ่ะ ที่สวยกว่านี้มีไหม
ไม่แน่ใจนะครับพี่ผมก็ ไม่ค่อยได้มาเขามากันบ่อย
ครับครับครับ
แต่ผมชอบดูช่อง YouTube พี่มากกว่า
<laughs> เดินทางปลอดภัยครับผมครับครับครับ
ครับพี่
มาจากลพบุรีกันโอ้โหรถมีแต่แบบ สุดยอดตรงนั้นเลยคลาสสิก ขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ย มอเตอร์ไซค์ขนาดรถตู้ผมยังแบบ C70 แต่ไม่ใช่เครื่อง C70 นะเป็นเครื่องดีม125หรือเปล่า เริ่มจะมีควันออกปากแล้ว สุดยอดครับถ้าเราจัดทริปแบบเนี้ยกับเพื่อนๆเนี่ยมันจะเป็นความทรงจำที่ ลืมแทบไม่ลงเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราออกทริปอย่างเงี้ยพอเรามีครอบครัวมีลูกมีเมียต่างคนก็ต่างกระจัดกระจายกันไป ภาพบรรยากาศเหล่านี้มันจะติดตาตรึงอยู่ในใจตลอด จะจับกลุ่มอย่างนี้ยากมากนะ อันนี้ก็ยังเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่แต่ถ้าต่างคนต่างเป็นมีเมียมีอะไรไปเนี่ย ก็จะไม่ว่างละเพื่อนโทรถามก็จะไม่ค่อยว่างละ น้องอ้วนต้องไปเอาเสื้อมาเติมอีก
ตัวบาง
โอ้ยฟิล์ม
บีมันใส่ไม่ได้ไงตัวแบบเนี้ย
โอ้มันไม่ได้เย็นแบบอากาศเย็นนะมันเย็นก้อนเมฆเนี่ยมันหัวเปียกหมดแล้วเนี่ย
มีสั่ง
ตอนนี้ก้อนเมฆก็วิ่งผ่านมาอีกหนึ่งก้อนครับ เอ๊ะอะไรอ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 ะ อะไรอะอะไรอะ <laughs> เดี๋ยวจะถามก่อนว่าได้กี่บาทแล้ว <laughs> อะไรวะ เสียละ20ให้เด็กไปวะ ให้เด็กไป ก็จะมีร้านขายพวก ผักแครอท อะไรบ้างเนี่ยเต็มไปหมดนะครับ ที่ผมเคยมาถ่ายกับใครวะ รอบนั้นมากับใครวะ ที่มาถ่ายสาวๆมากับซุปเปอร์ยาวหรือเปล่ากับพี่ตินใช่มากับพี่ตินกับซุปเปอร์ยาวฮะได้กี่บาทแล้วได้กี่บาทแล้ว <laughs> โอ้มีเป็นแก๊งเลยเว้ย ตอนนั้นเคยพาทุกคนขึ้นมาอยู่กับพี่ตินนะ กับซุปเปอร์ยาวนะครับ โอ้อากาศหนาว โอ้ขนลุกขนพอง เฮ้ยไม่ไหวแล้วจากคนขาวๆนี่ดำหมดเลยอะ <laughs> โอ้ถ้าอยู่วันนี้ อายุเป็นตะยืนเนาะน่าเป็นตะยืนยาว เพราะว่าอากาศมันบริสุทธิ์จริงๆ แต่มันก็มีข้อเสียนะเวลาเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ ก็จะลงไปถึงมือหมอเนี่ยโอ้โหถือว่าไกลลงเขาลงไปนี่20 โลนั่นเนี่ยนะจากตรงนี้ลงไปถึงข้างล่างเซเว่น นะครับดูจากระยะทางที่ผมให้ดูนะกล้องที่ผมให้มา ให้ตามรถขึ้นมานะครับเดี๋ยวพ่อจะพาขับรถไปดูทางนู้นพาไปดูทางนู้นไป
อ๋อ
ถามน้องในข้างบนมีอะไร
เออ
ไม่มีมีแต่เลี้ยวไปนี่แหละ
พ่อซื้อยัง
เฮ้ยน้ำ โอ้เกือบไปแล้ว
ไปเดินไปดูของ
ไปดูอะไรมันไม่มีอะไรดูหรอก
ไปซื้อยาวะของ
โอ้ยอยู่บ้านที่มี20 บาทเอง ถ้าเชียงใหม่จะไปหนาวกว่านี้
เชียงใหม่ก็เท่านี้แหละเพราะว่ามันอยู่ระดับเดียวกันนี่แหละ เท่ากันเนี่ย ก็จะมีนี่นะครับเอา ของมาขาย แล้วก็มีการนี่ครับ รถขนของครับอันนี้มาทอยนะครับ ทอยจากน่าจะ รถที่วิ่งมา จาก เพชรบูรณ์แล้วก็จะ แบ่งๆกันมั้ง โอ้ถ้าลงเขานี่ มีสะดุ้งนะครับของเต็มอย่างนี้ต้องทอยออกครับ ขนาดรถเปล่าๆเบรกยังไหม้จนเหม็นจน โอ้โหแก๊งแม่ๆมาแล้ว งานนี้ภูทับเบิก ต้องมี สั่นสะเทือน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศต่อไปแล้วกันนะครับ อะไร ควันออกปากแล้วปะ โอเคโอเค
20 บาท
เดี๋ยวพ่อจะพาขับรถไปดูทางนู้นพาไปดูทางนู้นไป
อ๋อ
ถามน้องในข้างบนมีอะไร
เออ
ไม่มีไม่มีมีแต่เลี้ยวไปนี่แหละ
พ่อซื้อยังวะ
เฮ้ยน้ำน้ำน้ำ โอ้เกือบไปแล้ว
ไปเดินไปดูของ
ไปดูอะไรมันไม่มีอะไรดูหรอก
ซื้อยังวะพ่อ
โอ้ยอยู่บ้านที่มี20 บาทเอง ถ้าเชียงใหม่จะไม่หนาวกว่านี้
เชียงใหม่ก็เท่านี้แหละเพราะว่ามันอยู่ระดับเดียวกันนี่แหละ เท่ากันเนี่ย ก็จะมีนี่แหละครับเอา ของมาขาย แล้วก็มีการนี่ครับ รถขนของครับอันนี้มาทอยนะครับ ทอยจากน่าจะ รถที่วิ่งมา จาก เพชรบูรณ์แล้วก็จะ แบ่งๆกันมั้ง โอ้ถ้าลงเขานี่ มีสะดุ้งนะครับของเต็มอย่างนี้ต้องทอยออกครับ ขนาดรถเปล่าๆเบรกยังไหม้จนเหม็นจน โอ้โหแก๊งแม่ๆมาแล้ว งานนี้ภูทับเบิก ต้องมี สั่นสะเทือน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศต่อไปแล้วกันนะครับ อะไร ควันออกปากแล้วปะ โอเคโอเค หนึ่งสอง นี่ครับเอาละ สูงกว่ายอด ข้างล่าง ยอดเขาตรงนี้สูงกว่าระดับข้างล่าง 1,667 เมตรก็คือ1 กิโล เกินครึ่งอ่ะเกิน1 กิโลครึ่งนะครับ 1,000 เมตรก็คือ1 กิโล อันนี้ 1,600 ก็คือ1 กิโลครึ่งกว่าๆนิด
พ่อไม่หนาว
ๆนะ
พ่อไม่หนาว
ไม่ละโอ้โห เอาเบียร์มากินไม่ต้องแช่น้ำแข็งเลยนะเนี่ย มีเตาย่างเลย อุ้ยหนาวหนาว <laughs> เริ่มหนาวแล้วไม่ไหว อุ้ยหนาวไหม โอ้โห ข้างล่างกับ ข้างบนนี่ต่างกันคนละโยชน์เลยข้างล่างร้อน ตอนที่เรากำลังจะขึ้นมาร้อน โอ เคครับ ตรงนี้ก็บรรยากาศ สุดๆอีกที่หนึ่ง นะครับบรรยากาศ สวยครับโอ้โห สุดๆไปเลยตรงนี้ ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมายืนกับพ่อนี่ มันไม่พังหรอกไม้มันใหญ่อยู่
เฮ้ยจะตกลงไปหนูกลัว
ไม่ตกหรอก ก็กิ้งลงไปเหมือนหมูเลยดิ ขึ้นมา เหยียบตรงสันมันอะตรงสันไม้อะตามสันไม้ นี่ตามสันไม้ข้างล่างเหยียบตามนั้น
เอา
นั่นแหละไม่เป็นไรหรอก
พุดลงไป
สุดยอดมากครับ บรรยากาศดีมากๆเลย แล้วเราก็จะไปต่อกันที่วัดอะไรนะ วัด
อะไร
อะไรนะพิมพ์ เขาค้อ มันไปทางไหนอ่ะ มันต้องกลับหลังใช่ไหม เนี่ยเราไปตรงเนี้ยเราก็สุดละเราต้องกลับละเพราะว่าบรรยากาศทางนี้มันมีอยู่แค่นี้แหละ
วัดผาซ่อนแก้ว
วัดผาซ่อนแก้วใช่ไหม ที่เราจะไปเราไปวัดผาซ่อนแก้วปุ๊บเราก็กลับเลย เพราะว่าเรามา51 กิโล1 ชั่วโมงกว่า
มันอ้อมเขาเนาะ
คนอื่นไปได้เราก็ไปได้ไม่ใช่มันไปทางนี้ป่ะ ลองพิมพ์ดูดิ โอเคครับไปเดินทางต่อ สวยงามมากๆตรงนี้ มันเป็นเหมือนภูเขาซ้อนภูเขาอีกที ก็คือที่ที่เราอยู่เนี่ยก็คือ มันสูง สูงกว่าเขาอีกลูกนึงอ่ะ ระดับ ความสูงนี่เยอะมาก ก้อนเมฆนี้วนอยู่ในหุบเขานะครับพยายามที่จะดันตัวเองขึ้น เหมือนก้อนเมฆเต้นระบำเลย มีเสียงร้องเพลงโดยสายลม มองออกไปไกลสุดลูกตา นะครับ อยากให้ทุกคนมายืนอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ซึมซับบรรยากาศ จริงๆ หนาว โอ้โห ลงเดี๋ยวลงครับตรงนี้ ที่เรายืนนี่คือหน้าผาเลย ตรงนี้ก็คือ ดับแนวเลยนะ แต่มีแนวแล้วนี่ มีแนวต่อตระกูลแล้ว อันนี้คือภาพบรรยากาศ ที่เราลงมาจากตรงโน้น จุดที่เราขึ้นไปสูงสุดภูเขาไฟ หนาวเลยนะเนี่ย ไม่ไหวแล้วหนาว โอ้ย เป็นปอดของประเทศไทยจริงๆป่าอุดมสมบูรณ์มาก ชิมไม่ใช่นู่นบ่อวัดผาซ่อนแก้ว ฮะ นู่นขาวๆนู่นวัดผาซ่อนแก้ว นู่น เราต้องไปตรงนั้นครับพิชิตไปตรงนั้นอ้อมลงแล้วก็ ลัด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 ไปทางนู้น อ่ะไป ซึมซับบรรยากาศ เต็มที่นะครับโอโซน ชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ เติมพลังให้กับชีวิต ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวพาลงดูบรรยากาศทางลงครับ